Meet the bartender.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปชิมค็อกเทลฝีมือของพี่ตี้ พี่ตี้ทำงานอยู่ที่ Another Round Bar เป็นบาร์ลับๆ อยู่ซอยทองหล่อ 13 ร้านอยู่ชั้นด่านฟ้าของตึก เราต้องกดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น 5 แล้วก็เดินต่อขึ้นไปอีกนิดนึง จะมีผ้าม่านปิดอยู่ เปิดไปก็ถึงแล้ว ตามมาเลยค่ะ ร้านเป็นบรรยากาศแบบ pub and restaurant บรรยากาศร้าน สบายๆ มีเมนูหลากหลาย ไป เดี๋ยวเราไปชิมค็อกเทลกันค่ะ พี่ตี้กำลังทำค็อกเทลแล้ว ขอตัวไปชิมก่อนนะคะ ให้ผู้ชายเขาคุยกันไปก่อน
อันนี้ drink อะไรครับพี่ลี่พี่ตี้
อันนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนกันครับพี่ พี่เป็นคนกินคนแรกเลยผม
ยังไม่ตั้งชื่อ ครับ
อันนี้เป็นจิน infuse หอมหมื่นลี้ครับ อันนี้ infuse มาประมาณ 48 ชั่วโมง
48 ชั่วโมง infuse อืม
เคยลอง 47 เลยกับลอง 49 แล้ว ไม่ได้
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกัน มันเกินนะมันบางตัวมันเกินพี่
อ๋อ
มันก็เข้มไปแล้วก็เราก็กรองออกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆมาที่เนี่ย
ครับ
เพื่อนก็บอกว่าแบบว่าคิด drink ใหม่ให้หน่อยทำเมนูใหม่อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยมาคิดตอนนี้ก็เลยคุยของในแบบว่าในร้าน
คุยคุยใช่ครับคุยคุยเลย
คุยคือแบบว่าเขาก็มีอุปกรณ์เดิมเขาก็มีแก้วเดิมเขาก็มีเหล้าเดิมอยู่แล้วมีแบบใดๆที่มันแบบ
<laughs> อ่า อ่า
อยู่แล้วนะครับเราก็เห็นแบบไอ้หอมหมื่นลี้แล้วก็เลยลอง
อืม
เอามา infuse ดู
ครับ
พอให้มันแบบว่าเราจะได้ไม่ต้องซื้อของใหม่อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เข้าไปดูในครัวว่าเอ้ยเขามีใดๆอะไรบ้างวะอะไรเงี้ย
มีพ่อครัวแน่ๆในครัวต้อง
เชฟทำอาหารอร่อยใช่ ก็แบบว่า
<laughs> แหมนึกว่าเข้าไปในครัวไม่มีพ่อครัว
ก็ไปเช็คของมาดูว่ามีอะไรแล้วก็ว่าเอ้ยตอนแรก เอ้ยหอมหมื่นลี้ลองดู
<laughs> อือฮึ
ปกติก็กินชาแล้ว ไม่แย่
อ้าว อันนี้เพิ่งทำเลยใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่
<laughs> ขอบคุณ
เราก็เปิด7 วันต่อสัปดาห์ครับ มีวงแม่ขายของวะล่ะ
ก็ดีครับก็ดีฮะ7 วันต่อสัปดาห์เลยนะ
เปิด7 วันต่อสัปดาห์ครับ มีวงดนตรีทุกวันครับ อาหารอร่อยครับดนตรีไพเราะครับผม
อยู่เอกมัยใช่ไหมครับร้าน
ครับเอกมัยครับซอย2อะไรครับเนี่ยติดอารีไม่ใช่ครับทองหล่อซอย13ครับผม
<laughs> ทองหล่อ13อืม
กดลิฟต์ขึ้นชั้น5นะครับผมลิฟต์ขึ้นมาก็ ได้
เป๊ะเลย
พอดีปิ๊เลยครับผม
เออ
เอาเท่านี้เลยครับพี่ แบบนี้เลยไม่ต้อง เอาไป นะ กรีซ
แก้วไม่เข้ากันหน้าเลย
หวานปะล่ะ
<laughs>
ผมจะเอาหอมหมื่นลี้
อืมหอมหอมหอม
หอมหมื่นลี้ infuse จินอ่ะเพราะผมได้น้ำผึ้งมาลูกค้าซื้อ
อืม
น้ำผึ้งมาฝากจากกรีซแล้วมันก็มีกลิ่น มันมีกลิ่นดอกไม้
อืม ขมกลิ่นหอม smoke bourbon ด้วย แล้วก็แบบ ไม่
แต่ทีนี้พอพี่บีบอกว่า
หวานกลืนๆแต่ไม่ได้หวานแบบไอ้นี่เลยนะ
แต่นี่ไม่ขายครับ
เป็นแบบ ฮะ
แก้วเดียว
<laughs> หอมหมื่นลี้มันคืออะไรครับ
หอมหมื่นลี้มันจะเป็นดอกไม้เล็กๆครับเหลืองๆหอมๆครับ ผมแล้วก็เอาไปทำแห้งแล้วเอาไปทำชา
อืม
เมื่อก่อนผมกินอ่ะเป็นชาจีน
อืม
เมื่อก่อนกินชาอูหลงชาจีนอูหลงเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีน้องผมคนนึงเป็นคนขายชา
ครับ
ขายของวะ
อ่า
ขายของให้น้องด้วยอยู่เยาวราชชื่อน้องชาลินีแล้วก็ขายชา
ครับ อืม
ก็จะมีอูหลงโสมหอมหมื่นลี้มาผสมกันแต่อันเนี้ยเป็นหอมหมื่นลี้อย่างเดียว
อืม อืมมาหอมจริง
อันเนี้ย อย่างเราหอมจริงอย่างเวลาเรากินชาถ้าเป็นชาร้อนเงี้ยอูหลงก็เป็นอูหลงเนาะแต่ว่า
ครับ
after taste มันอ่ะมันจะเป็นหอมหมื่นลี้ที่แล้วก็ทิ้งหวานที่คอ
อืมอืมอืม
แต่อันเนี้ยเป็นหอมหมื่นลี้อย่างเดียว
อืมอืม
พอเอามาแบบ infuse เหล้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่นะ
โอ้ขึ้นเลย
ขึ้น
ขึ้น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 หอมมากหอมหอมมาก
ดี
สมชื่อหอมหมื่นลี้จริงๆ
สนใจชาจีนติดต่อน้องชาลินีได้นะครับ DM ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมส่ง ได้
<laughs>
สามารถแวะมาหาพี่ตี้กันได้ที่ร้าน Another Round Bar นะคะ ทุกวันพฤหัส มีคืน Lady Night สามารถฟังเพลงเพราะๆได้ทุกๆวัน ขอเพลงได้ด้วย และ เมาไม่ขับนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เคยใช้คนที่มีตัวอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน